อ่าสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพามาชมนะวิธีการใช้งาน Buck Converter ขนาด ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้รับไฟจากแผงได้มากสุด ห้าสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ที่ ยี่สิบ แอมป์ แล้วก็ปล่อยออกได้มากสุด สามสิบหก โวลต์ ดี ซี ที่ ห้าสิบ แอมป์ เอ้ย ที่ ยี่สิบ แอมป์ นะครับ อ่ะ เรามาไล่วงจรกันนะครับ หลายท่านจะถามว่ามันต่อยังไง มันใช้ยังไง อ่ะ นี่เลย นี่นี่นี่ อ่า อันนี้จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ หนึ่งแผงนะ ผมต่อลงมาปึ๊บ เข้าฝั่งนี้ อ่า เข้าฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือบวกลบนะครับ เป็นฝั่งเข้า ฝั่งขวามือบวกลบเป็นฝั่งออกนะครับ อย่าต่อสลับขั้วนะครับ มันจะช็อตนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าผมใช้แผงขนาดเท่าไหร่ อันนี้แผงขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ตอนนี้โวลต์เข้ามา สี่สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ อ่า สี่สิบสามจุดแปด โวลต์ อ่า ตอนนี้ผมตั้งชาร์จแบตไว้ที่ สิบสี่ โวลต์นะ สิบสี่ โวลต์นะครับ พอมันผ่านเจ้าตัวไดโอดเนี่ย นะ มันจะหายไปประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับ โดยประมาณ อ่า ประมาณนั้นเนาะ ส่วนวิธีการต่อกับไดโอดนะครับ ฝั่งขาออกนะ ฝั่งขาออก อ่า วิ่งมาฟ้าบบวกลบใช่ไหม ขาลบเนี่ย ก็ไปเข้ากับขาลบของแบตเตอรี่ได้เลยนะ อ่า เข้ากันได้เลย ส่วนขาบวกเนี่ย เราเอามาต่อฝั่งขาลบของไดโอดนะครับ แล้วก็ฝั่งขาบวกของไดโอดไปต่อขาบวกของแบตเตอรี่ งงไหม อ่า นะ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ ไดโอดนะครับ มันก็จะมี เดี๋ยวนะ อ่า ไดโอดก็จะมีบวกกับ เอ ซี นะครับ ฝั่งที่เราจะใช้ก็คือ ตรงข้ามกับบวกนะครับ ตรงข้ามแบบนี้ แบบนี้นะ นี่ คนละมุมนะ ไม่ใช่ฝั่งแบบนี้นะ อันนี้ อันนี้บวกเห็นไหม เห็นบวกไหม อันนี้บวกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบ อ่า เพราะฉะนั้นแล้ว เราต่ออย่างนี้ ขั้วนะครับ ขั้วบวกนะ ขั้วบวกจาก buck converter เนี่ยนะ ขั้วบวกจาก buck converter จะมาเข้าขั้วลบของไดโอดนะครับ เข้าฝั่งนี้ อ่า ส่วนขั้วบวกของไดโอดนะ ขั้วบวกของไดโอดคือฝั่งนี้นะครับ ไปต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่เนี่ย ขั้วบวกของแบตเตอรี่ เห็นไหม เราใช้แค่สองฝั่งนี้ เนี่ย นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยนะครับ อ่า แค่นี้เองนะครับ เราใช้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ต่อผ่านไดโอดไป ใส่เบรกเกอร์ให้มันตัวหนึ่งนะครับ ใส่เบรกเกอร์เราจะต่อแบบ hybrid ก็ได้ ต่อแบบ hybrid ก็ อ่ะ นี่สมมติที่เป็นสายไฟใช่ไหม อันนี้เป็นโหลดสักตัวหนึ่ง ประมาณนี้ นี่คือการต่อแบบ hybrid นะครับ ต่อแบบ hybrid ก็คือต่อหลังนะ ต่อหลังไดโอด อย่าต่อก่อนไดโอดนะครับ ต่อหลังไดโอด อ่า ไม่งั้นไฟแบตมันจะวิ่งขึ้นมาไม่ได้ นะครับ ไฟแบตจะวิ่งเข้ามาไม่ได้ ถ้าเราต่อหลังไดโอดเนี่ย ไฟแบตเนี่ยนะ ไฟแบตตรงนี้นะ มันจะวิ่งเข้ามาฟ้าบไปโหลด อ่า เหมือนกัน ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็วิ่งมาฟืบไปโหลด มันจะช่วยกันจ่าย เขาเลยเรียกว่าระบบ hybrid อ่า ระบบ hybrid นั่นเอง แต่ถ้าเราไปต่อตรงนี้ เอาคัตเอาท์มาต่อตรงนี้นะ มันจะมีแค่ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์วิ่งมานะ ไฟจากแบตวิ่งมาไม่ได้เพราะมันติดติดไดโอด ใช่ไหม อ่า มันติดไดโอดมันมา มันต่อมาไม่ได้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ มาแล้ว ต่อ hybrid ต้องต่อหลัง ไดโอดเสมอนะครับ ต่อหลังไดโอดเสมอ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูกันว่ามันชาร์จแบตได้จริงไหม เนี่ยอ่ะ แบตลูกนี้ นี่แบตลูกนี้นะ มันเป็นแบตเก่าที่มันเสื่อมนะ มันบวมแล้วแหละ มันบวมน้ำกันก็ไม่มีนะ ผมก็ลองเอาเอามาลองเฉยๆโวลต์มันตกอยู่ที่ประมาณ เก้าโวลต์ถึงสิบโวลต์นี่แหละ เออ โดยประมาณนั้นนะครับ ผมก็ทำการ เอามาลองชาร์จให้ดูนะ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่ามันจะสามารถฟื้นแบตได้นะครับ แค่เอามาลองให้ดูว่า มันสามารถชาร์จได้และการชาร์จของมันทำงานยังไงเนาะ แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะไฟเราปรับไว้ สิบสี่ โวลต์ใช่ไหม ผ่านไดโอดปั๊บ ลบไป ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดหก อ่า เข้ากับไฟแบตเนี่ย ที่เราตั้งไว้เนี่ย มันจะเต็มที่ประมาณ อ่า สิบสามจุดสี่ ถึง สิบสามจุดเจ็ด อ่า ประมาณนั้น สมมุติถ้าท่านต้องการให้ไฟแบตเตอรี่ของท่านเนี่ยนะ เต็มที่ สิบสี่ โวลต์ อ่า ท่านก็ต้องไปตั้งตรงนี้ ไปตั้งที่ buck converter เลยนะ เนี่ยไขควงจิ้มไป แล้วก็หมุนไป เต็ม สิบสี่ ใช่ไหมอ่า ท่านปรับไปเลย สิบสี่จุดห้า อ่า ปรับไป สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ เพราะมันหักไดโอดไปประมาณ อ่ะ ผมตีให้เลยประมาณ อ่า ศูนย์จุดห้า แล้วกัน อ่ะ เอากลางๆ ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ท่านก็จะเต็มที่ สิบสี่จุดห้า โวลต์ อ่า โดยประมาณนี้ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะ ทีนี้ที่ท่านมองว่าแอมมันทำไม เอ๊ะ แอมมันน้อยจังวะ มันชาร์จแค่แอมสองแอม อันนี้คือปัญหามันอยู่ที่แบตนะครับ แบตมันกินได้แค่นี้นะครับ แบตมันรับได้แค่นี้ เพราะว่าโวลต์มันตกในดูดูโวลต์แบตเห็นไหม เนี่ย โวลต์แบตแค่ อันมันจะกลับหัวนิดนึงนะ สิบสองจุดแปด เห็นไหม เนี่ย ผมไม่ได้เอามิเตอร์มา ผมก็เลยเอาไอ้ตัวนี้ไว้ไว้ดูแบตแล้วกันนะครับเนาะ งั้นแอมเนี่ย เห็นไหม มันจะขึ้นขึ้นลงลง สังเกตว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลง อ่า เดี๋ยวผมปรับ ปรับไปเท่าเดิมก่อน เดี๋ยวปรับท่าเดิมก่อน สิบสี่โวลต์ปุ๊บอ่าประมาณนี้นะครับ คือแบตลูกนี้มันเสื่อมมากนะมันเสื่อมมากๆมันก็จำเป็นเอ่อมันจำเป็นมันจะชาร์จไม่เข้าแอมมันจะไม่ไหลเข้าไปเยอะนะครับมันจะไหลเข้านิดเดียวเพราะแบตมัน โอ้มันโคตรเสื่อมเลยดีกว่านะครับเพราะมันวางทิ้ง ทิ้งไว้นานมากเนาะแต่ผมแค่เป็นตัวอย่างให้ดูว่าวิธีการต่อก็คือหนึ่งมีแผงโซล่าเซลล์เนี่ยเนี่ยแผงโซล่าเซลล์วิ่งเข้ามาฟับ เข้า buck converter ปุ๊บ แล้วก็ไปที่ไดโอด นะ ไปที่ไดโอดเสร็จแล้วก็ ต่อไปที่แบต ใช้งานได้เลย นะครับใช้งานชาร์จแบตได้เลย ทีนี้แต่ว่าการทำงานมันคือแบตเต็มมันจะตัดไหม อ่าหลายคนสงสัยแบตเต็มมันตัดไหม ถ้า ถ้าโวลต์นะของแบตเตอรี่ เท่ากับโวลต์ตัวนี้ อ่า คือพูดง่ายว่า โวลต์สองตัวเนี่ยมันเท่ากัน แอมมันจะหยุดไหลนะ แอมมันจะหยุดไหลอ่า ก็มีแค่นี้มันก็หยุดชาร์จแล้ว นะครับ ในเมื่อแอมไม่ไหลมันไม่มีกระแสไฟวิ่งไป มันก็คือการหยุดชาร์จนั่นแหละ เออถ้าพูดกันง่ายๆนะมันก็การหยุดชาร์จนั่นแหละ อ่าทีแรกนะทีแรกปล่อยประมาณสามแอมป์นะครับมันปล่อยได้สามแอมป์อ่าเพราะว่า แบตความโวลต์มันน้อยใช่ไหมมันก็เลย ปล่อยแอมป์ไปเยอะสักพักหนึ่งมันก็ตกลงพอ เนี่ยพอแบตมาอยู่ประมาณสิบสองโวลต์เนี่ย แอมป์มันตกลงเดี๋ยวจะประมาณหนึ่ง นะครับมันตกประมาณหนึ่งแต่ทีนี้ นะถ้าแบตมันขึ้นประมาณสิบสามโวลต์เนี่ย แอมป์มันก็จะขยับขึ้นตาม อ่าคือคือเหมือนคล้ายๆกับแบบอ่าคล้ายๆกับฟื้นนะคล้ายๆกับฟื้นแบตแต่ผมไม่ได้บอกมันฟื้นแบตได้อ่ะท่านเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ขึ้นอะไรไหม อ่าตอนผมถ่ายทีแรกมันเท่าไหร่มัน ประมาณ ศูนย์จุดเก้า เนาะ อ่าพอโวลต์นะโวลต์ของแบตเตอรี่เนี่ยโวลต์ตัวนี้นะเนี่ย ค่อยๆขยับขึ้นนะ แอมป์มันจะขึ้นตาม อ่าเสร็จแล้ว ถ้าโวลต์ของแบตเตอรี่นะเท่ากับโวลต์ตัวนี้นะ แอมป์มันจะค่อยๆลดลงจนเหลือแค่ศูนย์ นั่นคือแบตเต็ม อ่าแล้วเต็มจริงด้วย นะครับเต็มจริงด้วย เพราะมันค่อยๆจ่ายอ่ามันค่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆทีนี้เราจะพูดกันนิดนึงว่า ทำไมชาร์จแบบนี้มันถึงดีกว่าพวก นะ พี ดับเบิลยู เอ็ม อะไรประมาณเนี้ยนะพวกตัวสีฟ้าๆสีเหลืองๆตัวนึงประมาณ สามสี่ร้อย นะ เอาท่านดูง่ายๆเลยนะ ในนั้นในสเปคพวกนั้นมันเขียนเท่าไหร่ยี่สิบแอมป์ สามสิบแอมป์อะไรประมาณนี้ แต่พอเวลาชาร์จแบตชาร์จลงแบตน่ะ สังเกตว่าความร้อนมันแทบจะไม่เกิดเลย นะ ผมไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดูนะ มันผมชาร์จไปมันก็ไม่มีความร้อนอ่ะ ซึ่งทั้งทั้งทั้งที่การปล่อยแอมป์อ่ะ นะ มันจะต้องเกิดความร้อน ถูกไหม เออ ยิ่งแอมป์มากก็คือกระแสมาก มันก็ต้องยิ่งร้อน อ่า เป็นธรรมดา ใช่ป่ะ ขนาดตอนนั้นผมปล่อยไป ห้า แอมป์เนี่ย นะ ห้า แอมป์ก็รู้สึกได้ว่ามันเริ่มร้อนแล้ว อ่า มัน มันเริ่มร้อนแล้ว ทีนี้เวลาท่านตั้งชาร์จแบตอ่ะ ท่าน ท่านชาร์จไปที่ แปด แอมป์ สิบ แอมป์ คือตามแผงนะ แผงท่านผลิตได้ เจ็ดแปด แอมป์ มันก็ได้ เจ็ดแปด แอมป์ นะครับ ประมาณนั้น มันก็ยังเกิดความร้อน เออ จนต้องเอาพัดลมเนี่ยไปช่วยมันเป่าหน่อย พัดลมตัวน้อยๆก็ได้ พัดลมคอมแบบนี้ เนี่ยนะ พัดลมคอมแบบนี้นะ อ่า สิบสอง โวลต์เนี่ย ท่านก็ไปต่อ ไปต่อ อ่า ระบายความร้อนให้มันหน่อย ถ้าท่านอยากไฮขึ้นมานิดนึง ท่านก็ใช้ตัวนี้ นี่เห็นไหม อ่า เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ พออุณหภูมิถึงปุ๊บ พัดลมก็ทำงาน เป่าฟูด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  อ่า ไปประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ทีนี้กลับมาคุยกันเรื่องการชาร์จแบต ของเจ้าตัวนี้ เจ้าตัว Buck เนี่ย กับ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันต่างกันยังไง คือไอ้ตัวเนี้ยนะ มันเกิดความร้อนนะ ถ้าลองจับดูเนี่ย เนี่ย ลองจับดูนะ อุ่นๆแล้ว อุ่นนิดนึง อ่า อุ่นๆนิดนึงนะครับ แต่กับไอ้ตัว charger ทั่วๆไปอะ พี ดับเบิลยู เอ็ม อะ นิ่งเลย นะ แทบไม่ร้อนเลยนะ ไอ้ตัวนี้ยิ่งจ่ายกระแสมากยิ่งร้อนนะครับ อ่า ยิ่งจ่ายกระแสมากยิ่งร้อนมันแล้ว มัน แอมมันแบบ แอมมันไปเต็มนะ เออ แอมมันไปเต็มนะ ไม่ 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 ไม่มีโม้นะ ไม่มีโม้นะ แอมไปเต็ม แค่ สิบ แอมก็ โอ้โห ความร้อนก็เพิ่มขึ้นเยอะแล้ว ถ้าท่านไปชาร์จอะไรนะ พี ดับเบิลยู เอ็ม ยี่สิบ ยี่สิบ แอม อย่างเงี้ย เออ มันชาร์จ ยี่สิบ แอม แต่ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ร้อนเลยวะ เออ เห็นไหม มันขัดกันไหม เออ มันขัดกันไหม นะครับ ลองไปคิดดู ลองไปคิดดู แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำคือ ตัวไดโอดนะ ตัวไดโอดเนี่ยท่านใส่ซิงค์ระบายความร้อนให้มันหน่อย อ่า ใส่ซิงค์ระบายความร้อนมันหน่อย เพราะว่า อ่า แอมมันวิ่งผ่านนะ กระแสวิ่งผ่าน มันจะเกิดความร้อนนะครับ ใส่ซิงค์ระบายความร้อนมันสักตัวหนึ่งนะครับ โดยประมาณนี้เนาะ อืม เอา โอเค ก็ถือว่าเป็นอันเข้าใจในการทำงานของเจ้าตัว Buck converter นะ แม้วงจรไม่มีอะไรวุ่นวายเลย ชาร์จเต็ม ชาร์จเต็มก็หยุด เออ ชาร์จเต็มก็หยุดนะครับ แถมต่อแบบ hybrid อ่ะ เนี่ย ต่อแบบ hybrid ได้ด้วย จึ๊บ ต่อแบบ hybrid ไป เนี่ย ต่อแบบ hybrid ไป มาแล้วการที่ท่านใช้ไฟฟ้าแบบ hybrid นะ มันไม่ได้วุ่นวายอะไรเลย มันมีแค่นี้เองนะครับ ไฟเข้าไฟออก ผ่านไดโอด ผ่านคัตเอาท์ เข้าแบตเตอรี่ อ่า ตรงนี้ก็ต่อต่อออกไปเป็นโหลดจะเป็นเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งแล้วจะเป็นปลั๊กอะไรก็ว่าไป เห็นไหมได้แล้ว เออ ท่านได้ใช้ท่านได้ใช้ hybrid แล้วเออท่านท่านลงทุนกี่บาทอะ ท่านลงทุนแค่แผงโซล่าเซลล์ ลงทุน buck ตัวหนึ่งลงทุนแบตเตอรี่ชุดหนึ่ง ไดโอดตัวหนึ่ง เออแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้การเลือก buck converter นะ การเลือก buck converter เลือก buck นะให้มีขนาดใหญ่กว่าแผง อ่าเวลาท่านดึงโหลดออกไปนะ buck มันจะได้ไม่หนัก อย่างเช่นตัวนี้ buck buck มันได้ห้าร้อยวัตต์ใช่ไหมห้าร้อยวัตต์ยี่สิบแอมป์ใช่ไหมเออ แต่แผงผมมาแค่สามร้อยเจ็ดสิบ อย่างเงี้ยมาประมาณแปดแอมป์เก้าแอมป์ มันต่อให้เราดึงโหลดไปเต็มเลยนะแปดแอมป์นะ buck มันก็รับได้สบาย ไม่มีปัญหา นะครับไม่มีปัญหาอะไร อ่านี่คือการทำงานของมันนะถ้าท่านจะใช้ในการชาร์จแบตผมแนะนำให้ท่านใช้การขนานแบตเพื่อเพิ่มแอมป์ นะ buck มันจะได้จ่ายแอมป์ไปชาร์จแบตให้ท่านได้มาก แต่อย่างที่คลิปคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปเนาะที่พูดถึงการชาร์จแบตหรือใครยัง ไม่ได้ดูนะเข้าไปดูถึงการชาร์จแบตก่อนว่าควรจะชาร์จกี่เปอร์เซ็นต์ ชาร์จกี่โวลต์ใช้แผงเท่าไหร่ในการชาร์จแบต ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็มีอีกเรื่องนึง ที่จะมาคุยมีอีกเรื่องนึงที่ผมจะมาคุยก็คือ การเลือกซื้อนะแบตเตอรี่ กับ buck converter ให้มันสัมพันธ์กัน ให้มันสัมพันธ์กันคือ ท่านใช้แบตเท่าไหร่ร้อยแอมป์ไหมอ่า buck ชาร์จได้เท่าไหร่เออแผงได้เท่าไหร่สมมติแผงถ้ามาแปดแอมป์ ท่านก็ชาร์จได้แปดแอมป์ใช้แบตร้อยแอมป์พอไหม พอ อย่างเงี้ยเออ หรือ ถ้าบอกว่าไม่ทันใจ นะไม่ทันใจอยากให้ได้สักสิบแอมป์คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ก็คือสิบแอมป์ใช่ไหมถ้ามีหนึ่งร้อยแอมป์ท่านชาร์จได้เต็มที่คือสิบถึงสิบสองแอมป์แต่แผงท่านเนี่ยเข้ามา buck เนี่ยมันเข้าได้แค่เจ็ดถึงแปดแอมป์ใช่ไหม ท่านก็เอาสองแผงมาขนานกัน อ่าแล้ว ไฟท่านจะได้สิบสี่แอมป์แต่ท่านไอ้ท่านเอาไปชาร์จที่สิบแอมป์สิบสองแอมป์มันก็สบายสบายไฟที่เหลือท่านก็ค่อยเอาไป ใช้ใช้เป็นระบบ hybrid อ่าใช้เป็นระบบ hybrid ไปเลย รถไฟท่านเข้ามาใช่ไหม เข้ามาสิบแอมป์ไอ้สิบสี่แอมป์ท่านใช้ชาร์จไป สิบแอมป์อ่า มันเหลืออีกใช่ไหมมันเหลืออีกสี่แอมป์ก็ใช้โหลดไป ถ้าไม่พอไม่พอแบตมันก็มาจ่ายช่วย อ่าสมมติแผงท่านเนี่ย สองร้อยวัตต์อ่าโหลดสามร้อยวัตต์นะสองร้อยวัตต์ก็จะวิ่งมาปึ้ง ปึ้งไปที่โหลดไม่พอ ไฟไม่พอ แบตนะมันก็จะวิ่งมาปึ๊บ มาจ่ายช่วย เห็นไหม ได้เป็น hybrid แล้ว เออ hybrid คือการผสมไฟ มันไม่ใช่แค่ผสมจากไฟบ้านนะครับมันคือการ การผสมอะคำว่า hybrid มันคือการผสมอยู่แล้วอะ เออมันคือการผสมอยู่แล้วนะครับ ส่วนเวลาชาร์จเต็มนะ อย่างที่ผมบอกก็คือแอมป์มันจะค่อยๆลดลง ทีแรกแอมป์มันจะเยอะก่อน นะ โวลต์น้อยแอมป์ท่านจะเยอะ อันนี้คือแบตปกตินะ ไม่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 เกี่ยวกับไอ้แบตตัวนี้นะ แบตมันเสื่อมนะ อ่า โวลต์น้อยแอมป์มันจะเยอะ พอโวลต์ท่านเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แอมป์ท่านจะลดลง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนแอมป์มันไม่ไหล นี่มีแค่นี้ นะครับ มีแค่นี้เอง แจ่มไหม เออ เป็นชาร์จ เป็นชาร์จที่แจ่มมาก นะ แล้วผมก็ให้อีกความรู้หนึ่งก็คือ ถ้า ถ้าท่านจะไปต่อระบบ hybrid แบบนี้นะ ผมไม่แนะนำให้ท่านไปใช้พวก charger ธรรมดานะ เพราะเวลาท่านดึง ดึงกระแสดึงโหลดไปอ่ะ เออ ดึงโหลดไปอ่ะ มันจะเกิดการกระชากทางนี้ มันจะทำให้ charger ท่านมีปัญหา ซึ่งต่างจากตัว buck นะ buck เนี่ย มันออกแบบมาคือ มันทำหน้าที่จ่ายไฟนะ จ่ายไฟ ต่อให้ท่านดึงโหลดไปอ่ะ มันก็ไม่เกินตัวมัน เพราะผมก็บอกแล้วไงว่า ให้ใช้ buck มีขนาดใหญ่กว่าแผง ท่านดึงโหลดไปยังไงไฟมันก็จ่ายได้ไม่เกินแผง แล้วแผงเล็กกว่า buck มันก็ไม่เกิน buck เห็นไหม ระบบมันก็เลยแบบ มันจะสมดุลกัน เออ มันสมดุลกันนะครับ ไม่ใช่แผง แผงเยอะ อ่า มีแผงเยอะ แผงใหญ่นะ แผงใหญ่ แล้วใช้ buck ตัวน้อย เออ เออ จริง จริงอยู่ที่มันต่อแอมได้ มันต่ออนุกรมได้อะไรก็ได้ สมมติไม่ใช่ buck ตัวนี้นะ เป็นตัวอื่นนะ สมมติ buck ท่านได้ อ่า ห้าร้อยวัตต์ อ่า แล้วท่านไปต่อแผงให้ได้สักเจ็ดร้อยวัตต์อย่างเงี้ย แล้วพอท่านดึงโหลดไปเจ็ดร้อยอ่ะ buck ทำงานหนัก อ่า buck ทำงานหนักนะครับ ส่วนหลายท่านถามมาว่า เอ๊ะ ถ้ามี แบต เอ่อ หลายก้อน จะต่อแบบไหน ผมก็บอกเลยว่าถ้าแบตหลายก้อนนะ ท่านซื้อ buck ไปตามแบต หรือ หรือนะ ถ้าท่านมีแผงใหญ่ อย่างเช่นแผงสามร้อยวัตต์ แผงสามร้อยวัตต์ ชาร์จแบตเตอรี่สองลูก แล้วก็ใช้ buck ตัวหนึ่ง อ่า แต่ถ้าท่านมีแผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ แผงสองร้อยวัตต์ ท่านใช้แบตเตอรี่ลูกหนึ่ง buck ตัวหนึ่ง อ่า ทีนี้เวลาเอาไปใช้สมมุติ อ่า สมมุติ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะ อ่า อ่ะ ยี่สิบสี่โวลต์ ท่านมีแผงสองร้อยวัตต์นะ สองแผงใช่ไหม ท่านก็เอา อ่า สองแผงอะนะ ต่อลงมาใส่ buck สองตัวนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปแบตสองลูก เสร็จแล้วเวลาท่านเอาไปใช้ ท่านก็เอาแบตสองลูกอนุกรมกันนะ แล้วก็ดึงเข้าอินเวอร์เตอร์ อ่า ระบบนี้ อ่า เป็นระบบของอาจารย์ไก่นะ อ่า เป็นของอาจารย์ไก่ เขาเรียกว่าอะตอมิกนั่นแหละ แบบนี้จะดีกว่านะครับ จะดีกว่า จะแจ่มนะครับ หรือถ้าท่านมีแผงเดียว มีแผงน้อย ท่านก็สามารถ เอา buck เนี่ยไปชาร์จ เอาไปชาร์จได้ แล้วก็ชาร์จพร้อมใช้ เห็นไหม เนี่ย ชาร์จพร้อมใช้ ใช้เป็น hybrid ไปเลย โดยปกติที่ท่านใช้กันอยู่ก็คือไฟแผงเข้ามาใช่ไหมสายยิงไปปั๊บผ่านคัตเอาท์แล้วก็ไปต่อลงแบต แล้วก็จากแบตแยกออกมาไปโหลดถูกต้องไหมทีนี้เวลาตอนกลางวันท่านมีมีไฟจากแผงโซล่าเซลล์อยู่แล้วแต่ว่าท่านใช้มันไม่ได้เพราะว่าท่านต้องเอาไปลงที่แบตอย่างเดียว อ่าพอท่านใช้ไฟปุ๊บมันก็เอาไฟจากแบตนั่นแหละดึงออกไป เท่ากับว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะไฟมันก็วิ่งจากแบตตลอดเวลาแบตก็ทำงานตลอดเวลานะ อ่าแต่ถ้าท่านต่อแบบ hybrid แบบนี้นะ ต่อแบบ hybrid แบบนี้นะ ไฟจากแผงมันก็จะวิ่งมาก่อนถ้ามันพอมันก็วิ่งไปที่โหลดถ้ามันเหลือมันก็เข้าแบตเตอรี่ไป เท่ากับว่าเป็นการลดการใช้งานแบตเตอรี่ลงในยามที่มีแสงแดด เออมันเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ่า อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ คง ไม่มีอะไรมากเนาะไม่มีอะไรมากอ่าเดี๋ยวผมฝากบอกอีกอย่างหนึ่งคือ อ่าคนที่ติดต่อเข้ามานะครับเรื่อง Buck นะครับต้องผมต้องขออภัยว่าต้องใช้เวลาในการ จัดคิวหน่อยเพราะว่าคิวค่อนข้างเยอะอันนี้ผมก็จะทยอยส่งให้นะครับ อ่าทยอยส่งให้เรื่อยๆอันนี้ก็เนี่ย ก่อนผมจะส่งให้นะผมก็จะมาทดสอบมา test มาอะไรให้ก่อนนะครับผมไม่ได้ส่งให้เลย ยอมรับว่าของจากผมจะได้ค่อนข้างช้านิดนึงแต่ผม test ให้ทุกตัว อ่าแล้วไม่ test แค่สิบนาทียี่สิบนาทีผม test ให้สองวัน อ่าบางทีสามวันอย่างเงี้ยครับไม่ต้องห่วงนะครับได้ช้าแต่ได้ชัวร์แล้วก็ของเอาไปใช้ได้จริงเออครับได้จริงแล้วก็ เนี่ยการขนส่งเนี่ยผมส่งให้อย่างดีอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะครับผมส่งให้อย่างดีไม่บุบสลายหรอกครับเนี่ย ผมจะห่อกันกระแทกอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ใส่กล่องไป อ่าใส่กล่องไปแล้วก็ส่งไปให้ท่านท่านเอาไปก็ เสียบสายให้ถูกต้องนะครับเอาไปใช้งานนะตรงนี้ก็มาเป็นเดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้นะเนี่ย ไอ้ตรงขั้วต่อเนี่ย อ่าขั้วต่อเนี่ยมันเป็นหางปลานะเนี่ยอ่าคือเขาแถมหางปลามาให้สี่ตัว ถ้าขันน็อตออกแล้วก็เอาเนี้ยไปย้ำหางปลาซะนะครับไม่ต้องซื้อหางปลาเขามีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็มีจอแสดงผลนั่นก็กดเอาส่วนการตั้งค่าต่างๆนะผมเคยเคยทำคลิปไปแล้วเนาะส่วนการตั้งค่าผมจะไม่ไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันให้ท่านไปดูเอาอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าการตั้งค่าตั้งยังไงนะครับใช้งานง่ายมาก นะใช้งานง่ายมากนะครับ ชิวๆอ่ะเออชิวๆเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็คงจะประมาณนี้หวังว่าทุกท่าน จะชอบอ่าหวังว่าจะชอบกันแล้วก็ นำไปใช้งานกันเอาไปปรับใช้ได้ เอาไปต่อยอดได้ผมจะบอกเสมอว่า ทุกอย่างที่ผมทำคลิปลงไปนะให้ท่านนำไปต่อยอดเอาเพราะผมอาจจะไม่ได้คิดได้ดีที่สุดนะท่านอาจจะคิดได้ดีกว่าผมอาจจะมีจุดเล็กๆที่ไม่ได้พูดจุดเล็กๆที่อาจจะพูดพลาดไปอ่าท่านเอาไปต่อยอดเพิ่มเอานะครับไม่ต้อง copy ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาไปต่อยอดเพิ่มเอานะให้มันเหมาะสมกับการใช้งานที่บ้านท่านสถานที่ของท่านนั้นๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจ Buck inbox กันเข้ามาได้นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาได้ แต่ผมจะบอกเสมอว่าถ้าเป็นไปได้ให้ inbox มาทาง Facebook เพราะถึงท่านไม่ใช่เป็นเพื่อนกับผมอะ่ะ มันก็จะขึ้นข้อความ แต่ถ้าเป็นไลน์ถ้าท่าน add มาปั๊บ แล้วท่านพิมพ์มาเลยอะ่ะ แล้วผมยังไม่กดรับ add ท่านนะผมไม่เห็นข้อความนะครับ อ่า ผมไม่เห็นข้อความนะครับ ไม่ใช่ผมไม่ตอบนะ ผมไม่เห็น ผมก็เลยไม่รู้จะตอบอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทัก Facebook มาดีกว่า อ่า จะเป็นเพื่อนหรือไม่เป็นเพื่อนนะ มันขึ้นแน่นอน ผมก็จะตอบให้นะครับ ตอบช้าตอบเร็วต้องขออภัยนะครับ ถ้าผมเห็นผมก็จะรีบตอบให้ แต่บางทีผมติดภารกิจ แต่ผมก็มาตอบให้แน่นอนนะ ผมตอบให้แน่นอนนะครับ ต้องขออภัยสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อาจจะตอบช้าหรือไม่ได้ตอบไปนะครับนะต้องขออภัยณตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันตลอดมานะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ